มารอชมรถจักรดีเซลเปล่าวิ่งไปช่วย 258 นะครับกำลังจะผ่านที่หยุดรถถนนทรงพล ข่าวว่ารถจักรที่ทำขบวน 258 มีอาการชำรุดนะครับไม่ สามารถทำขบวนได้โดยปกติ ก็มีดีเซลเปล่าเดิน ไปช่วยขบวน 258 ที่กาญจนบุรีนะครับกำลังจะผ่าน ที่หยุดรถถนนทรงพลซึ่งมีเครื่องกั้น ติดกันมาแล้วครับ ก็เป็น GEK 4026 ที่ไปช่วยนะครับ